เปิด สิบ เมนูร้านดังในเชียงใหม่
ว้าว
ภายใต้โครงการ
ลานาแกสโทรนอมี่ค่ะ คิดถึงเชียงใหม่ก็ต้องมาเชียงใหม่ แล้วก็ต้องมากินอาหารเชียงใหม่นะเจ้า
ใช่กินแล้วต้องอารมณ์ดี
เร็วสามสี่
ไม่อยากหยุดอ่ะไม่อยากหยุด
ไม่อยากหยุดกัดรวบรูด
อืมฟิน
มา
หวานหวานฉ่ำเลยค่ะพอ
อืมหวานหวาน อร่อยแล้วกินเป็นพิธีก่อนเดี๋ยวอีกทั้งสองอันอืมอร่อย
อืม โครงการนี้นะคะ เหมือนเขาโคกับร้านอาหารที่ดังๆในเชียงใหม่แล้วก็พัฒนาสูตรนะคะ
อืม ใช่
โดยที่ใช้วัตถุดิบเนี่ยที่เป็น local ของเชียงใหม่เลย
อืม ถูกต้องแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาให้มันดูน่าทานน่ากินเหมาะกับการที่เรามาเที่ยวเราก็ต้องไปเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ
ดูสิ
อยู่ตรงหน้าเราเราค่ะ
ใช่แบบมิชลินเลยแหละ
อืมดูสิ
ดูการจัดวางของเขาสิไม่ธรรมดาเลยนะคะ
สวยงามมาก
เราจะมาลุยกันเลยไหม
ลุย
วันนี้เราสองคนนะคะจะรับหน้าที่เป็นนักชิม
<laughs> มาชิมแบบคนที่ชอบไปเที่ยวแล้วก็อยากมาทานอาหารอร่อยๆอย่างนี้ เออตามสไตล์เรา
มา เมนูแรกที่เธอเลือกมาคืออะไรจ๊ะ
เมนูที่หนึ่งค่ะ จากร้านกองคำค่ะ ไข่คว่ำสามสหายนะคะ เขารังสรรค์เมนูขึ้นมาจาก
อืม
ไข่อารมณ์ดี
ทำไมต้องไข่อารมณ์ดีอ่ะ
ก็ไข่เขาเลี้ยงแบบปล่อยอิสระเสรีอยากจะวิ่งไปไหนก็วิ่งไข่ก็
อ๋อ
happy เพราะฉะนั้นคุณภาพของไข่ออกมามันก็เลยดี เขาก็เลยเรียกว่าไข่อารมณ์ดี
อ๋อ
แล้วก็นำมาผสมกับหมูสับนะคะ แล้วก็นำไปชุบแป้งทอด แล้วก็ชุบไข่ทอด เราจะมาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติของไข่อารมณ์ดีกินเราจะอารมณ์ดี
ดี กินแล้วจะอารมณ์ดีปะ แอบใส่กัญชาปะเนี่ย
<laughs> ไม่น่านะ มีเครื่องปรุงเป็นพวกแบบว่าพริกไทยอะไรอย่างงี้เนาะ
เจ้มจนมากเลยอะ
อืม
กินแล้วต้องอารมณ์ดีอืม
เร็วสามสี่จ้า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 บ้า
เครียด
อันนี้คือมันมีความแบบกรุบกรุบอะเธออ๋อ
อืมคือมันกรุบกรุบแบบมีกระเทียมรสชาติ
มีกระเทียม
เออ ไข่มา
ใครมามาทาง สามียุ่งค่ะ
ค่ะ
สามีมา
ซึ่งนิวว่ามันแบบเจ้มจนตรงมันมีกระเทียมด้วยรู้ปะ
มันมีความเผ็ด
มัน รสมันจะแบบเออใช่
เผ็ดร้อนจากกระเทียมอืม อร่อย อ่ะ เมนูที่หนึ่ง เราต้องมีอีกหลายเมนู เราอย่ากินเยอะ
ใช่ค่ะเราจะกินทีละนิดก่อนเดี๋ยวจะอิ่มเกินไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะอิ่มนะคะที่สองค่ะ นี่นะคะ ขนมไทยตองปังค่ะ ม่อนข้าว ม่อนแกงเมนูนี้ ดูสิคะ ขนมมันมีความเป็นรูปร่างแบบฝรั่งเศสไง
น่ารักอ่ะ
อ่า แล้วเขาก็ใช้นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัวม่อนข้าว ม่อนข้าวคือทำมาจากข้าวโพด
อืม อ่า
อ่า ผสมกับมันหวานนะคะ แล้วก็มีม่อนแกง ม่อนแกงก็คือเป็นขนมหม้อแกงนั่นเองนะคะ แล้วข้างล่างเขาเป็นอะไรนะ ข้าวซอยตัก
อ
มันเหืมือนขนมมองบลังนะ
ม
เธอรู้จักไหม มองบลังจากฝรั่งเศสอ่ะ
รู้จัก อืม มันแบบกรุบที่ขนมปังนะคะ
อืม
ส่วนตัวเนี้ย มันจะร่วนๆหม้อแกงหม้อแกงไงใช่ไหม
ร่วนๆเออ แล้วก็มีกลิ่นของข้าวโพดเอออร่อยดีอ่ะ
แล้วก็รู้สึกถึง เป็นขนมไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่รสชาติไทยแต่ว่าหน้าตาเป็นแบบฝรั่งเศสนะคะ
อืม ใช่ เมนูต่อไปนะคะ แคมบูเล่ค่ะ จากร้านมองโกโคโลทีเฮาส์ตัวนี้นะคะ
อืม
ข้างล่างเขาเนี่ยจะเป็นข้าวก่ำเจ้า เป็นสายพันธุ์ที่ทางมชเนี่ยเขาพัฒนามาเอง
ใช่ที่ข้าวกล่ำ อ๋อความ
นะคะ นี่ไงข้าวก่ำเจ้าคือแบบนี้นะคะ ชิมสิ
ฉันบอกว่าไอติมมัทฉะเขาดีมากเลยเมื่อกี้ฉันกินเข้าไป
อืม อืม มันแบบ
มันดี
ผสมลงตัวมากเธอต้องกินแบบทางไอติม แต่พอมันกินรวมกันแล้วมันแบบดีมากเลยนะ
อืม
อยากจะตักทั้งหมดเข้าปากไปเลยอะ
คิดถึงข้าวเหนียวถั่วดำสมัยเด็กๆที่ฉันเคยกิน ฉันไม่ได้กินข้าวเหนียวถั่วดำมาประมาณยี่สิบปีแล้วละเธอ
จริงเหรอเธอไม่ได้กินเลยเหรอ
จริง ไม่ได้กินเลยไม่อยากหยุดอ่ะไม่อยากหยุด
ชิมชาไม่อยากหยุด อืมเอามาชิมชาของเขาแต่เดี๋ยวยังไม่เคยกินนะมีใจเธอเคยกินใช่ไหม
อร่อย เคยกิน
ร้านเขาดังใช่ไหม
อร่อย ชาเขียวเขาดีมาก
เซมาเซ่ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่มาเซ่ เขย่าก่อนเพราะว่าชาเขียวจุกจุก
อืมอันนี้เหมือนเป็นสูตรหวานน้อยนะ เป็นไง
อืมหวานน้อย
อืม
ชาเขียวอ่ะเขียวปิดเลย
เฮ้ยฉันอยากกินอีกอ่ะอร่อยอ่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยกิน จริงข้าวก่ำมาดีมากเลยอ่ะ
เพราะว่า มันอร่อยมากแค่นั้นแหละไม่มีอะไร เพราะว่าอะไร
texture มันนุ่มนวลชวนฝันมากพูดนี้เลยไปตามไป
ต่อไปค่ะ
ลุยเมนูต่อไปค่ะจากร้านสวนเกษตรนะคะแกรนิต้าพาเพลิ
แกรนนิต้าพาเพลิน
นเพราะเขาใช้ส่วนผสมที่เป็นมะอึก
มาอึก
กินแล้วสะอึก
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่มะอึกผสมโซดาค่ะมันก็จะมีความชื่นใจใจเนาะว่า
อืม ชื่นใจอ่ะ
มีกลิ่นนะมีกลิ่นแบบกลิ่นมะอึกอ่ะนี่ลองกินเนื้อมันดิ
ใช่ค่ะ
ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันมะอึก
เออเพิ่งเคยได้ยินอ่ะ
อืมมันมีกลิ่นของมะอึกเลยอะน้ำมันอะ
อืม
เห็นไหม
หวานหวานฉ่ำเลยค่ะ
อืม เขาบอกว่ากินแล้วมันจะหอมเย็นสดชื่นทำให้กินแล้วเราก็แบบสดชื่นใจเย็นว่าเราโมโหใครมาเรามีอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วก็กินน้ำมะอึกเข้าไป
งั้นควรจะมีติดบ้านไว้ตลอดเวลา
แล้วก็ แล้วก็มีใบโป่งฟ้าอะค่ะ
นี่เหรอคะใบโป่งฟ้า
ใช่ ซึ่งผสมกันอยู่ข้างในนั้น แล้วคือเหมือนเป็นสมุนไพรที่แบบเหมือนกินแล้วจะเย็น
ปะเราอยากกินของคาวแล้วเธอนี่นะคะเมนูต่อไปนะคะเป็นร้านที่ชอบไปทานเหมือนกันนะคะอีกหนึ่งร้านนี้ร้านเขาดังค่ะชื่อว่าร้านเลเลฟองค่ะเป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะคะเมนูนี้ชื่อว่า Bouillabaisse de เชียงใหม่นั่นเองนะคะซึ่งเขาจะเป็นเมนูที่รวมปลาหลายปลาไว้ด้วยกันเธอดูสินะ
อืม เขามีปลาเยอะมากเลยเธอ
ปลาอะไรบ้างจ๊ะ
เยอะมากจนขนาดฉันต้องขอหยิบโพสขึ้นมาอ่านแล้วกันนะไหนๆก็
อ่ะ
มันมีทั้งปลากระพงปลากดคังปลานิลปลาแซลมอนเพิ่มสีและน้ำของเขานะคะก็มีกุ้งก้ามกรามก้างปลาเนื้อปลาที่ตัดแต่งออกแล้วก็มีข้าวที่เราชอบข้าวกับมอชอนะคะที่อยู่ในขนมเมื่อกี้นะคะแล้วก็สต๊อกกุ้งก้ามกราม
ข้าวกำอยู่ข้างล่าง โอเค
เดี๋ยวยังไม่ได้ราดน้ำเลย
เอาเอาต้องราดน้ำเหรอลืมลืมลืมกูอยากกินอ่ะ
นี่นะคะ ทานหมดไหมนะ
ฉันว่าน้ำมันอ่ะไม่ต้องหมดหรอกมั้งไม่ต้องมีกลิ่นของกุ้งแน่เลยขอชิมหน่อย
พอหรือยังอ่ะ ระวังร้อนนะ
เจี๊ยบ
คือถ้ากินแล้วร้อนมันจะดีกว่านี้อ่ะนี่นะคะนิวตัดออกมาแล้วเราจะเห็นเนื้อปลาที่อัดแน่นอยู่ในนี้เลยดูสิ
สงสาร
มันเมนูนี้คลีนนะเธอ
เมนูนี้ดี คลีนไม่อ้วน
กินกับข้าวก่ำเห็นไหม
ใช่เมนูนี้เหมาะมากสำหรับสายคลีนสาย healthy อย่างพวกเรา
อืม
รวมปลากินปลาจะได้ฉลาด
นิวชอบกินปลามาก
<laughs> ไม่เห็นฉลาดเลย
เดี๋ยวนะ แต่อาหารพวกนี้จริงๆอ่ะสั่ง เดลิเวอรี่ ไปได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ได้แต่ว่าจะดีกว่าถ้ามากินที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะกินที่เชียงใหม่เราก็จะได้ลิ้มรสบรรยากาศใช
อืม กินสดๆอ่ะเนาะแบบเขาทำมาแล้วกินเลยนึกว่ายังไงมันก็อร่อยกว่าอยู่แล้วอ่ะ
่ เดี๋ยวมาชิมกุ้งกันนะคะกุ้งก้ามกราม
กรามกุ้งบ้ากาม
ใช่ อืมหวานมากเธอ
อืม
อืมอร่อย
เขียวๆนี่คืออะไร
ไอ้ซอสมันอะเหมือนซอสโหระพา
เชียงดาค่ะ
อ้าว
ซอสเขียวๆคืออะไรหรอ
เชียงดา รู้จักเปล่า
อันนี้นะคะก็คือ Honey Barbecue Ribs
จากร้าน Sweet Ink and Fusion
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเนื้อหมูของเขานะคะมันจะนุ่มละมุนมากแล้วซอสของเขาเป็นซอสสูตรพิเศษจากทางร้านเลยมากับเครื่องเคียง
คือเรานั่ง เล็งเมนูนี้มานาน Let me try อืม
นุ่มไหม
หอมยัง อืม
นุ่มจริง
อืมอร่อย
อืม ซอสเขาเข้มข้นมากเลยอ่ะเขาบอกว่าซอสเป็นแบบ signature ของเขานะนี่เดี๋ยวหั่นให้หั่นเป็นไหมเนี่ย
เออ
นี่ไง
เออไปตรงเนื้อเยอะๆสิปกติให้น้องชายหั่นเนี่ยเวลาเราจะกินอ่ะนิสัย
นี่เห็นไหมให้ดูเนื้อข้างในของมันก่อนนะคะนี่
อื ม อืม
นุ่มไหม
ซอสเข้มข้นเวอร์อะ
ใช่ใช่ใช่
เวอร์ไม่ต้องจิ้มยังได้เลยอ่ะเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วอ่ะ
รอรอ อืมจริงคือจริงๆอะเวลาเรากินในพวกเนี้ย
อืมโซเดียมเล็กน้อย
นิวจะชอบถือแทะเลยเว้ยเหมือนตอนนั้นสมัยเราไปกินสิบสามเหรียญสิบสามเหรียญนะเราต้องสั่งซี่โครงตลอดอะก็จะถือแทะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูมันได้
ได้อารมณ์อ่ะ เนอะ
feel ในการกินซี่โครงหมูที่สุดเลยนะ
อืมกัดรวบรูด
อืม
สุดฟินเริ่มจริงจังแล้วพวกเราอะ
ไม่จริงจังละ
เริ่มกินจริงจังละ
นิวเอาเอาเอาเลยนิวเอาไปเลย
อืม โอเคจบนะคะเมนูนี้ผ่าน
อื
อื
ม
ม ถัดไป
เมนูต่อไปนะคะเป็นปลากระพงกับซอสฟักทองใบแมงลักจากร้าน The House of Ginger
Ginger Ginger นะคะ
เขามีมากับข้าวกับอีกแล้วจ้าข้าวกับมอชอเขาก็จะกริลนะคะตัวปลาให้หนังกรอบแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยกรอบเพราะว่ามันตั้งไม่ได้จริงๆมันจะกรอบนะคะต้องไปทานที่ร้านเลย
อืม อืมใช่ มันจะเย็นนิดนึง
เดี๋ยวขอชิมซอสก่อน อืม ใบแมงลักอะ
ฟักทอง
ฟักทองแล้วก็แมงลักเลยอะ
เผ็ดอะไรอ่ะมีความเผ็ด
เผ็ดใบแมงลักปะใบแมงลักมันจะมีรสเผ็ดไงเธอ
อ๋อเหมือนเรากินแกงเลียงอ่ะ
อาหารคลีนอีกแล้วค่ะ
ก็ไม่กินนะมันทอด
นิดๆหน่อยๆนะ เราต้องกินกับ
คือเราเป็นคนเรื่องมากนี่เป็นคนเรื่องมากจริงๆเนอะเวลากินเนาะไปต้องสั่งไม่ใส่ชูรสไม่ใส่กระเทียมเจียวไม่ทอด
อืม ใช่เธอ อยากไปกินซุปทรัฟเฟิลก็ให้เขาทำแบบใช้นมอัลมอนด์อะไรเงี้ย
ครีมนมอัลมอนด์เวอร์ไง
เวอร์
จริงๆคุณก็เวอร์เกินอ่ะ
เหนื่อยอ่ะพี่อุ้มอ่ะงั้นก็แซ่บเหรอ
โอเค
อืมอ่ะอร่อยอ่ะ
พอแล้วกินเป็นพิธีก่อนเดี๋ยวอีกทั้งสองอัน
อืม โอเคโอเค
ฉันอยากกินเมนูนี้ไม่ใช่หรอกฉันรอมานานแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นอันดับหนึ่งของการเข้าประกวด
อืมเลยอืม ของโปรเจกต์ลานาแกสโตโนมี
ถูกบอกเลยว่าเป็น number one ถ้ากินที่ร้านคือจะอลังการมากเพราะว่าเขาจะมีฟองแบบโอ้โห
อืม อืม
bubble อะไรยิ่งใหญ่อลังการมาก
คือโครงการนี้มีหนึ่งร้อยล้านนะคะทุกคน อันนี้คืออันดับหนึ่งแสดงว่ามันจะต้องเลิศมาก ซึ่งตอนนี้นะคุณพ่อช่วยแพนกล้องที่คุณพ่อหน่อยค่ะยืนจ้อง
คุณพ่อยืนจ้องมอง คุณพ่ออยาก
อยากกิน
กำลัง
กิน
กำลังดู The Best
เมนูนี้ชื่อว่า Lake to Earth จากร้าน
Rock Me
and Bar
ร้านนี้เคยไปกินแล้วเคยพาป๊าป๊าไปกิน
เป็นไง อ๋อเหรอ
มันเป็นร้านที่ขายเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อซึ่งเนื้อเขาดีมากแล้วเขาคือราคาเหมาะสมมากคือชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาก่อนเพราะว่าณจุดๆนี้มันคือเยลลี่ต้มยำซึ่งเขามีส่วนผสมของใบโหระพาและทรัฟเฟิลก่อนกินต้องราดซอสต้มยำก่อนนะยู
เยลลี่ต้มยำ
ซอสเย็นอีกแล้ว เอาไปเวฟสักหน่อยก่อนไหมแป๊บนึงเนาะ
ไม่เว็บ
อ่ะ
ขอมาเมนูนี้ก่อนนะคะจากร้าน Iribam Bistro and Bar นะคะอันนี้เป็นขนมนะ
ขนมเหรอ
ซึ่งเป็นขนมที่มีน้ำข้างในเป็นข้าวซอยซึ่ง
อ้าวแล้วมันจะเป็นขนมได้ยังไงอ่ะ
มันชื่อว่าควิชเดลานาเพราะว่าเขาใช้แป้งของการขนมเนี่ยเนี่ยแป้งควิชเนี่ยเธอแล้วเขาก็ดัดแปลงไงดึงความที่เป็น
อืม
local มาถึงเชียงใหม่นึกถึงอะไรอันดับแรก
ข้าวซอยไง
ไงนี่ไงเขาทำข้าวซอยไงอ่ะข้าวซอยน้ำเงี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็ทำดัดแปลงขึ้นมาให้เป็นข้าวซอยและก็ขนมรวมกันแล้วมีเครื่องเคียงก็คือเป็นเครื่องเคียงที่เรากินกับข้าวซอยนั่นแหละ
อืม เออแล้วมันโอ้จะเป็นขนมไงเดี๋ยวฉันขอลองหน่อย
อ่านี่นะคะ
อืมเอาไปกัด
เอ้ยกลิ่นข้าวซอย หืม feeling ก็คือข้าวซอยเลยอ่ะ
อืมมาทำเป็นขนมได้ด้วยอ่ะ
อืม มันกินแล้วมันคล้ายๆสุกเหมือนเนี่ยพวกกะหรี่ปั๊บอ่ะ
อืมมันมีความเผ็ดเผ็ด
อ่า อืม
ร้อนร้อนๆเนาะ
แล้วก็มีความหอม
แล้วเขาต้องกินเอามาวางบนนี้ไหม
แล้วแต่คนชอบเครื่องเคียงนะคะไม่ชอบกินเครื่องเคียงมันอ่ะ
แต่เราอยากมีคนเคียงข้างไหม
จะมียังล่ะ
มีอ่ะมีไทก้าไงเคียงข้าง
เรามีไทก้ากับดิสนีย์ไง อืมตลอดไป
พอมาผสมกันอย่างเงี้ยมันยิ่งได้ feel แบบ
ข้าวซอย
ข้าวซอยอ่ะ
อืม ข้าวซอยจริง เผ็ดด้วยนะแซ่บเอออร่อย
นะซอสมาแล้ว
ซอสมาแล้วเร็วเรากลับมาที่เมนูเดิมนะคะอุ้ยซอสต้มยำกุ้งว้า
ว้า ยเยอะเกินว้ายตายแล้ว
โอเคกินได้ฉันจะกินเนื้อให้นะเพราะว่าเธอกินเนื้อไม่ได้
เปรี้ยวๆหวานๆ
เธอกินกุ้งไปสิกินกุ้ง
แต่ว่ามันมีเห็ดนี่ กินกุ้งเองจ้ะ
ร้านนี้เขาเด็ดเรื่องเนื้อ
แต่ว่าฉันต้องกินกับขนมปังนะเธอเอาเนื้ออุ้ย
โอ้ย เนื้ อดู
เธอเอาเนื้อไปทั้งก้อนเลยไหมฉันอยากเปิดข้างในกิน
ให้ยกมายกมา
นี่นะคะ อุ้ยเธอดูข้างในสิ
กะเพราหมู
มีกะเพรา
อืม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนกินที่ร้านอ่ะ
อืม จริง
เขาจะได้เทแล้วมีแบบ เขาบอกว่ามีควันขโมงโฉงเฉง
ควันขโมงโฉงเฉงแล้วเนี่ยขนมปังก็ถ้ากินที่ร้านคงแบบ
อืม
ฟินอะสุดฟิน
อืม
สุดฟินไหม
อื
สุดฟิน
ม อืม อร่อยมากเลยเธอ
มีแบบ
หอมทัฟเฟิลนะ
อร่อยเนาะ
อืม ลองกิน อืม ข้างในมันสุก
แล้วก็ซอสเขาเป็นแบบซอสแบบไอเนี่ยต้มยำ
ต้มยำ
โอเคจบรู้เรื่องฟิน
และสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดก็คือ ไอศครีมผึ้งผลิตนะคะ
ไอศครีมผึ้งผลิต
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆเขาเป็น food truck นะ เป็นไอติมไขมันต่ำ
แต่ว่าเนี่ยเม็ดเม็ดคืออะไรไหนเล่าสิ
เม็ดเม็ดก็คือเม็ดเม็ด เกสรผึ้ง
เกสรผึ้ง
นี่ ขอหยิบกิน
ขอลองชิมหน่อย
มันก็จะหวานอ่ะ อืม
อืมผึ้งอ่ะ
หวานแบบ
น้ำผึ้ง
healthy นะ
กินเออกินน้ำผึ้งอ่ะ
อืม แล้วก็นี่คือสิ่งสำคัญของเขานะ คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งที่เป็น signature ของทางร้านเลย คือน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่จ้า
ว้าว
ต้องราดน้ำถึงจะฟิน นี่นะคะ
น้ำผึ้งดอกลิ้นจี
ใช่ เป็นแบบ
่
signature ของเขาเลยนะ
เฮ้
อุ้
ย
ย
น่ารักจังเล
เบาๆ
ย
ชิมสิ
เพิ่งผลิตนะเพิ่งผลิตเมื่อกี้เองดูสิดูความยืดเหนียวของ
ไม่ใช่ อืม หวาน
ผึ้ง
อร่อย ชื่นใจอ่ะ
อร่อยจริงด้วยมันมีความแบบไม่หวานแบบปี๊ดอ่ะ
อืม มันหวานจากเนี่ย
มันรู้สึกกินแล้วหวานหวานแบบ
น้ำผึ้งกับ
healthy หวานแบบธรรมชาติอ่ะไม่ใช่หวานสังเคราะห์อ่ะ
จริงจริงจริง อื้อหือ
เออเออดีอันนี้ดี
มาตักเธอตักนี้
อืม
อันนี้ก็คือกรุบกรุบอ่ะ
มันกรุบกรุบปะ
กรุบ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 อืม
ไม่เอาจริงๆถ้ากินนี้เปล่าๆไม่หวานนะอืม
อืม
สุดฟิน
คือทุกเมนูที่พูดมา ถ้ามากินที่เชียงใหม่ มากินที่ร้าน มันจะอร่อยกว่าสั่งมากินแบบนี้ร้อยเท่าเลยหนูว่า
ใช่ค่ะ ถึงได้บอกว่าเราก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะมาเที่ยวกันอย่างปลอดภัยสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยล้างมือแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างแล้วก็สามารถมาเที่ยวเชียงใหม่กันได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะร้านอาหารแต่ละร้านเขาก็ค่อนข้าง safe เนาะพนักงานทุกคน่ก็ได้รับวัคซีนดูแลอย่างดีใส่แมสล้างมือตลอดนะคะสะอาดปลอดภัย
ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะอืมแต่ว่ามันก็ยังมีอีกร้านหนึ่งนะที่ฉันอยากจะขอส่งท้าย
ร้านอะไร ร้านอะไรเหรอ
ร้านที่ดีมากร้านของดิฉันเองค่ะนั่นก็คือร้านคักโอมากาเสะนั่นเองค่ะคาเซียเอ็กค่ะขออนุญาตเอามา
ค่ะ ใช่ใช่
tie-in เล็กน้อยนะคะ
แต่เป็นร้านที่อร่อยมากนะคะ นิวไปทานสองครั้งแล้ว ก็คือฟินทุกครั้ง่เลยนี่
ใช อันนี้ก็คือเป็นเมนู à la carte นะคะ ไม่ใช่เมนูโอมากาเสะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นคานิมากินะคะ ก็คือจะเป็นปูนี่ปู ปูจะปูเป็นมากินะคะ
และอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอันนี้คือสามารถสั่งกลับบ้านได้นั่นคือคาราล่าไข่หวานสุดฟินสุดนิ่มของเรามันดุ่งดิ้งมันแบบไม่มีแป้งเป็นส่วนผสมเลยแม้แต่นิดเดียว
มันดุ่งมาก แต่มีน้ำตาล
แต่น้ำตาลสูง
เธอดูสิ คือใครอะวันเกิดอะสั่งแบบนี้ได้นะ
จริง สามารถกินคนเดียวหมดปอนได้นะ
เออ
มันนุ่ม texture มันดีคือ
ใจเย็นๆนะคนเดียวหมดนี่ หนักพุง
ดูสิดูสิเธอปอนด์นึงอ่ะ สามารถสั่งได้ล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วก็ส่งถึงบ้านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะหนึ่งกล่องค่ะโอ้โหมันนุ่มมันละลาย
แหมร้านเต้ขายคล่องใช่
ขายห้องก็มาร้านฉันนี่
อาชิมหน่อย
อันนี้เป็นพิซซ่าแซลมอนคือต้องกินที่ร้านนะเธอ
อุ้ย เธอ คือเมื่อวานที่ไปกินมันจะกรอบมากเว้ย
มันบางกรอบ
ตอนนี้คือ
นุ่มเชีย
ไม่เป็นไรเราก็จะ
แต่รสชาติยังเหมือนเดิม
อืมรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
รสชาติอร่อยหมดแล้วบอกเลยว่าพิซซ่าแซลมอนที่ร้านคือ ดือมาก อยากให้ไปทานที่ร้านนะคะ เพราะที่ร้านเนี่ยก็จะสามารถทานโอมากาเสะได้ด้วยอะไรด้วยนะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะปิดท้ายแค่นี้พอขายของเบาๆค่ะ จี เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ
วันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวไปกินสิ่งที่เรากินเหลือเอาไว้ทั้งหมดก่อนนะคะ เพราะว่าอร่อยมากจริงๆไงก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ชื่อโครงการ
ลานาแกสโตรโนมีคิดถึงเชียงใหม่จ้า
แล้วกลับมาพบกับนิวเคลียร์กันในไลเด๊ะเด๊ะแล้วกลับมาพบกับ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ใช่ช่องพี่อุ้มด้วยนะช่องอะไร
ช่องเราด้วยจ้า ช่อง เอ บี ซี ดี Family จ้า เดี๋ยวก็จะวนเวียนกันไปมาไปมาเนี่ยจ้า
เออ
ช่วยเหลือกันพี่น้อง
หืมทำอะไรในปาก
ใช่ มันดีมากเลย
ค้าถ่ายอินด้วย